สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะมาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องข้างหลังนี้กัน แต่ผมจัดเป็นเซตแล้วนะเครื่องนี้ เป็นเซตเครื่องกับจอนะครับ เครื่องกับจอราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับทุกคน แต่ถ้าใครอยากได้เฉพาะเครื่อง ตัวเครื่องจะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เฉพาะตัวเครื่องนะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเอาพร้อมจอก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ มาเรามาดูสเปคกันดีกว่า มาครับเข้ามาเลย CPU ครับ Ryzen ห้า ครับ Ryzen ห้า สองพันหกร้อย นะครับ Ryzen ห้า สองพันหกร้อย หก core สิบสอง thread นะครับ ชุดน้ำครับของทาง Tsunami นะครับ ขนาด หนึ่ง ตอนเป็นชุดน้ำที่มันเป็นไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ สามารถปรับเซตได้ อ่า ส่วนเมนบอร์ดครับ เมนบอร์ด Gigabyte ครับ บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม นะครับ Aorus Elite นะครับ ตัวนี้เป็น Aorus Elite นะ Aorus ก็จะเป็นรุ่นที่มันแบบว่าเหนือกว่าบอร์ด Gigabyte ทั่วไปละ เพราะว่าถ้าเป็นบอร์ด Gigabyte ทั่วไปจะไม่ใช่ Aorus แต่นี่เป็น Aorus ก็เป็นตัว gaming ของทาง Gigabyte เขาเรียกง่ายๆก็คือนกกำหมัดครับผม โลโก้เขาจะเป็นรูปคล้ายๆนกกำหมัดนะ อ่ะส่วน เอ็ม ดอท ทู ครับ อยู่จะมองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันอยู่ข้างใต้การ์ดจอนะครับ การ์ดจอจะบังหมดเลย เอ็ม ดอท ทู ครับ เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย จิกนะครับ เป็น NVMe นะครับผม อ่ะส่วนการ์ดจอครับ การ์ดจอ Inno สาม ดี GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Super นะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super นะครับ มีแรมอยู่ที่ สี่ จิก เป็นแรม จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Super นะ ซึ่งจะแรงกว่าตัวธรรมดานะครับผม แต่มันก็ยังเป็นน้องๆ หนึ่งหกหกศูนย์ อยู่ดีนะครับผม แต่จะแรงกว่า หนึ่งหกหก เอ้ย แต่จะแรงกว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ ธรรมดานะครับ อ่ะ ส่วน power supply power supply ตัวนี้ครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ ของ Silverstone นะครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ อันนี้คือสามารถใส่รองรับอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะ หากลูกค้าวันนี้งบมีเท่านี้ ลูกค้าซื้อเซตนี้ไป แล้ววันหน้าลูกค้ามีงบอัพ CPU ผม flash BIOS ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ยัน Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ เพราะว่าผมเปิดเช็คมาเรียบร้อยแล้วว่า CPU ที่เขา support เนี่ย ยัน Ryzen เจ็ด หรือ Ryzen เก้า ตัว ห้าพัน ซีรีส์เลยนะ ผม flash BIOS ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครมีงบเพิ่มเติมก็เอามาใส่ได้ แต่ผมคิดว่าตัวที่เหมาะสมกับเมนบอร์ดของเขาเนี่ย จะเป็นพวก Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย จี Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แต่ถ้าเป็น Ryzen เก้า เนี่ยผมไม่แนะนำแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี หรือ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สามารถอัปเกรดได้เลยก็แรงขึ้น ส่วน power ครับ เหลือๆอยู่แล้วนะครับ จะเอา สามศูนย์เจ็ดศูนย์ มาใส่ก็ยังไหวครับ เพราะว่าจริงๆไฟเนี่ยมันมีรูเพิ่มด้วยนะ แต่มันอยู่ด้านหลังนะครับ ผมพับเก็บไว้ จริงๆก็มันใส่สามารถใส่การ์ดจอที่เป็นไฟเลี้ยง แปด พิน สอง ช่องได้นะ อนาคตถ้าใครจะอัพการ์ดจอเป็น สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ก็เพียงพอครับ Power ตัวนี้เอาอยู่อยู่แล้ว ใช้ตัวนี้ไปสักไม่กี่เดือน พอเก็บตังค์ได้เก็บตังค์ครบปุ๊บก็อัปเกรดเลยก็ได้นะ เป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็ลื่นแล้วแล้วก็แรงแล้วนะครับผมหากใครจะอัปเกรดนะ แต่ถ้าใครยังงบไม่ถึงที่จะอัปเกรดก็ซื้อไปใช้ก่อนก็ได้ครับ สเปคมันไม่ได้ขี้เหร่อะไร อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะ test เกมทั้งหมด สี่ เกม วันนี้งบที่มันเป็นต่ำหมื่นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เขาซื้อไปเล่น Valo เนี่ยก็จะเยอะ วันนี้ผมจะ test Valorant ด้วย หนึ่ง เกม FiveM หนึ่ง เกม Hogwarts Legacy แล้วก็ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับ ทั้งหมด สี่ เกมวันนี้ เดี๋ยวจะไล่ไปเลยระหว่างเกมที่กินสเปคน้อยสุดไปยันเกมที่เป็น Triple A แล้วก็กินสเปค อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอตัดก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันในเกมครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้ นี่ผมจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่อง ซี พี ยู ที่ support ก่อนนะสำหรับคนที่จะซื้อตัวนี้แล้วก็อัปเกรดในอนาคตนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะอัปเกรดตัวอะไรได้บ้าง แต่ที่ผมพูดไปอ่ะมันก็จริงแหละครับ แต่ไม่เป็นไรผมจะเอาให้ดูเลยว่ามันอัปเกรดตัวไหนได้บ้าง ตัวนี้เป็นบอร์ดตัวที่ใส่อยู่นะครับ อ่ะหันไปดูตัวเดียวกันนะครับ บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Aorus Elite รูปร่างหน้าตาบอร์ดก็จะเป็นแบบนี้ มีไฟตรงนี้สามารถปรับสีได้นะครับ ที่เดียว รองรับ เอ็ม ดอท ทู สอง ช่องนะอันนี้ อ่า ใช่ไหมใช่ เอ็ม ดอท ทู สอง ช่องนะครับ อ่ะ แล้วเราก็คลิกไปที่ Support ครับ แล้วเราก็เลือก ซี พี ยู Support ครับ อ่ะ นี่มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ อันนี้จะเป็นรายละเอียดสเปคที่ตัวนี้จะสามารถใส่ได้นะครับ นี่เห็นไหมใส่ได้ยัน Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เลย อันนี้จากทางหน้าเว็บนะครับ เขาบอกว่าใส่ได้นะ อ่า อันนี้ชื่อรุ่นนะครับ ใส่ได้ยัน Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ Ryzen เก้า ห้าพันเก้า เอ็กซ์ Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อันนี้จะเป็นตัวตัวลองลอง ห้าพัน ละ อ่ะ นี่นะครับ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปด เอ็กซ์ Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ด เอ็กซ์ ก็ใส่ได้นะครับ ห้าพันเจ็ด จี ใส่ได้ จี อี นี่ใส่ได้นะครับ Ryzen ห้าพันเจ็ด จี ธรรมดา อ่า แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดู Ryzen ห้า กัน Ryzen ห้า ครับ ห้าพันหก เอ็กซ์ สาม ดี อันนี้ตัวแรงสุด แล้วก็ ห้าพันหก เอ็กซ์ ห้าพันหก ธรรมดา ห้าพันหก จี ใส่ได้หมดเลย ผม flash BIOS ไว้ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ถ้าใครอยากอัปเกรดก็อัปเกรดได้เลยนะครับ ซื้อ ซี พี ยู มาถอดตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่เข้าไปก็ใช้งานได้เลย อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ นี่นะ โมเดลนะครับ บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Aorus Elite นะครับ มันใส่ได้นะ ใส่ได้ แต่ผมคิดว่านะ จะดูจากเฟสจ่ายไฟหรืออะไรของเขาแล้วล่ะ เขาอะเหมาะสม ผมบอกเลยว่าสุดๆเลยก็ ห้าพันแปด ห้าพันเจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันเจ็ด จี ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับ เพราะว่าบอร์ดมันไม่ได้เป็นตัว X นะ แต่ถ้าเป็นตัว X แล้วเอาไปใส่ห้า ไอ้ ห้าเก้าห้าศูนย์ อย่างนี้ก็ใส่ได้ แต่ตัวนี้จะใส่มันก็ใส่ได้ครับ เพราะว่าเว็บผู้ผลิตเขาบอกว่าใส่ได้นะครับผม อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะไป test Valo กัน ผมเข้าไปแล้วล่ะครับ อันนี้ อ่ะ เราเข้า deathmatch เลย ทำไมไอ้เฟรมมันไม่ขึ้น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนนะ มันต้องเข้าเกมก่อนไหมถึงจะขึ้น หาห้องง่ายครับ วาโลคนเล่นเยอะ ผมขอปิดอันนี้ไปก่อนนะ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ อ่ะ เฟรมขึ้นละ เออ ผม ผมลืมหลอก ลืมบอกเรื่องแรมไปเลย อ่ะ เราดูแรมกัน แรมนะครับ เป็น G-Skill นะครับ สิบหก จิกนะ บัส สองหกหกหก นะครับ ผมที่ใส่อยู่นะ โอเค มา เรามาดูตัวเกมกัน เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ หันอยู่ อ่ะ เฟรมที่ได้เห็นตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเฟรมนะครับ อ่ะ เราไปดู setting กันก่อนไปเล่นกันนะ จอที่ใช้ test ครับ จอ Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ คุณภาพกราฟิกครับ ผมปรับเป็นสูงหมดเลยนะครับ ปรับสูงหมดเลย ไอ้ในลบรอยหยัก เอาไหนดี เอาอันนี้แล้วกันนะ อันนี้น่าจะสูงสุด อันนี้คูณสิบหกไปเลย อันนี้คือปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ เพิ่มความชัดเจนเปิดนะ อ่ะ ไป ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ประมาณนี้ อันนี้คือปรับสุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะปรับต่ำลงมาเพื่อให้เฟรมมันเพิ่มก็ทำได้นะ ผมมองว่า ตอนนี้การ์ดจอครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับ ร้อนอยู่ที่ ห้าสิบหก องศาเอง ทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองครับ ส่วน ซี พี ยู ครับ ร้อนอยู่ที่ สี่สิบสอง องศา ทำงานอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เอง เฟรมที่ได้ครับ เมื่อกี้ ร้อย ร้อยกว่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่ำสุดที่เห็นก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แต่ที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะครับ มันแล้วแต่พื้นที่ด้วยแหละ เออ เมาส์ช้าจังเลย วาโลเล่นได้อยู่แล้วครับ สบายๆเลย วาโลสบายๆเลย ถ้าใครซื้อไปเล่นวาโลผมมองว่าสบายเลยครับ เฟรมอาจจะไม่ได้สี่ห้าร้อยเหมือนพวกตัวโหดๆนะ แต่ถามว่าแค่นี้ก็ลื่นแล้ว <laughs> หรือถ้าใครจะซื้อไปใช้กับเฟรมไอ้กับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็ใช้ได้นะครับ เฟรมมันร้อยบวกอยู่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้อยอะไรพวกนี้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่ ซื้อไปใช้กับพวกจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ได้สบายเลย มา เดี๋ยวไปยิงอีกสักตัวหนึ่งก็เดี๋ยวจะไป FiveM กันละ อ่ะไปเดี๋ยวเราไป FiveM กันดีกว่าผมขอตัดก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่ FiveM ครับตัดครับ อ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน FiveM แล้วนะครับผม FiveM นะครับ อ่ะ เซิร์ฟนะครับเหมือนเดิม Dolphin City นะครับคนเล่นอยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบสองคนนะทุกคน แล้วก็อันนี้ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลละอยู่หน้าโรงพยาบาล อ่ะโอเคเรามาดูเฟรมเบื้องต้นกันก่อนที่จะไปดู setting กันดีกว่าครับการ์ดผมบอกเลยการ์ดตัวนี้มันไม่ได้เป็นรุ่นใหญ่มากเพราะฉะนั้นองศาค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับตอนนี้โหลดอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับการ์ดจอทำงาน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเต็มร้อยแล้วล่ะไฟครับที่ใช้ไปร้อยกว่าวัตต์เองผมบอกเลยว่าการ์ดตัวนี้ประหยัดไฟไม่ต้องกลัวครับซื้อเครื่องนี้ไปเล่นนี่ถ้าไม่ได้ใช้ไฟเยอะผมคิดว่าค่าไฟไม่แพงนะ แต่ถ้ายิ่งคอมโหดนะอย่างเช่น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ไอ้พวกนั้นนี่ค่าไฟพี่แพงระเบิดระเบ้อเลยอะ อ่ะแต่ตัวนี้ครับประมาณร้อยกว่าวัตต์ ไม่กินไฟมากนะครับส่วนความร้อนหกสิบองศาเอง หกสิบ หกสิบเอ็ด กว่าองศาตอนนี้ที่ได้เห็นนะครับพัดลมทำงานอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองส่วน ซี พี ยู ครับชุดน้ำตอนเดียวเอาอยู่อยู่แล้วนะครับ Ryzen ห้า สองพันหกร้อย มันไม่ได้ร้อนอยู่แล้วนะอ่ะ สี่สิบห้า องศาครับกับการโหลดที่ประมาณ สามสิบ กว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง อ่ะไฟครับ ซี พี ยู กินไปอยู่ สี่สิบ กว่าวัตต์เองตัวนี้ผมบอกแล้วว่าไม่กินไฟนะครับผม จริงๆเนี่ยทั้งเครื่องที่ใช้ยังไม่ถึงห้าร้อยวัตต์เลยด้วยซ้ำนะผมว่าอ่ะส่วนแรมครับ สิบหก จิกตอนนี้เราใช้ไปอยู่ประมาณ สิบสอง จิกละเฟรมที่ได้ครับร้อยเฟรมเก้าสิบกว่าเฟรมประมาณนี้ไปเราไปดู setting กันครับ จอที่ใช้ test จอ Full เอช ดี นะครับผม เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ on อยู่นะหลอดพวกนี้ผมปรับเอาไว้แค่ครึ่งเดียวนะครับส่วนตรงนี้มันปรับมากไม่ได้นะเพราะว่าแรมตัวการ์ดมีแค่สี่จิกนะครับมันก็ปรับได้ประมาณนี้ Texture Quality ครับอยู่ที่ High อันนี้ปรับ High หมดเลยนะครับปรับ High ทุกอย่างเลย ปรับ High หมดเลย ไอตัวลบรอยหยักไอที่มันคูณสิบหกคูณอะไรผมไม่ได้เปิดนะอันนี้ปรับเซตอยู่ที่ High ผมเคยปรับ Very High ไปแล้วเฟรมมันก็ค่อนข้างตกมากกว่านี้ผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยลื่นเราปรับที่มันลื่นๆนี่แหละผมว่าแบบนี้น่าจะโอเคกับสเปคนี้ละ อ่ะ ร้อยเฟรมอย่างที่เห็นครับตอนนี้แต่ผมคิดว่าถ้าตอนคนเยอะหรือคนเยอะๆมีรถเยอะรถ mod เยอะคนเยอะเฟรมก็อาจจะร่วงไปอีกนะครับอันนี้ต้องทำใจเลยสำหรับ FiveM นะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมตอนนี้ที่เห็นร้อยเฟรมเล่นได้ครับไปเดี๋ยวเราจะขับรถเล่นกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไป Hogwarts Legacy กันละ Hogwarts Legacy นี่เกม Triple A อยู่แล้วครับค่อนข้างที่จะกินสเปคเอาเรื่องเลยแต่เดี๋ยวดูกันว่าเครื่อง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะเล่นได้ประมาณไหนผมใส่เข็มขัดก่อนนะครับวันนั้นโดนชนเกือบตายโหงเลยนะ กาลาดกลางผมจำไม่ได้ละแต่ขับไปก็น่าจะจำได้ ใส่เข็มขัดนะครับขับรถต้องใส่เข็มขัดนะไม่งั้นตายโหงนะผมบอกเลย ขับรถตอนอยู่คนเดียวก็เฟรมก็เก้าสิบร้อยประมาณนี้ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าตรงคนมันอยู่ตรงไหนกันนะดิ ผมไม่อยากไปที่คนเยอะๆมาก แต่ผมก็กลัววิดีโอมันยาว เพราะยาวไปก็มันก็อัพโหลดนานนะ เน็ตมันไม่ค่อยดีด้วยเดี๋ยวนี้ ทรูนี่เน็ต กระป๋องกระแป้งมากเลยช่วงนี้ นี่ไงผมบอกแล้วว่าต้องคาดเข็มขัด ถ้าไม่คาดเข็มขัดนี่ตายโหงแน่ฮะ ตำรวจไล่โจรอยู่แล้วครับ อ่ะ กาลาดกลางครับ ตอนนี้ถึงกาลาดกลางละ เฟรม drop ลงมาไหม ก็ยังประมาณเดิมนะครับ ยังไม่ได้ drop ไปมากอะไร แต่มันไม่ค่อยมีคนด้วยแหละมั้งเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคนเขาไปอยู่ไหนกันนะเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้มี drop ไปอยู่ประมาณแปดสิบบ้าง เฮ้ย ไอ้ตรงเมื่อกี้คืออะไร เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูไหม ลองเข้าไปดูดีกว่า อ่ะ มีกระตุกบ้างนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ นี่ไง มีคนเข้ามาแล้ว เมื่อกี้มี drop ไปห้า ห้า ห้าสิบหกสิบเลย อ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมตอนแรกเราไม่เห็นวะ ที่เราเพิ่งจะมาเห็นเมื่อตอนนี้เอง สงสัยเพิ่งโหลดนะ อ่ะ พอมีคนครับ เฟรมครับ drop ลงมาอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมเลย อันนี้ setting ที่ high นะครับ มันก็น่าจะพอเล่นได้แหละครับผม แต่ก็อาจจะไม่ได้ลื่นมากสู้พวกสเปคที่มันการ์ดโหดกว่านี้นะ อาจจะไปสู้พวก หนึ่งหกศูนย์ Super หกศูนย์ Ti ไม่ได้ พวกนั้นจะแรงกว่าการ์ดตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะ แต่อันนี้ก็มันเล่นได้ไหม มันก็ ก็พอได้ครับ แต่เฟรมก็อาจจะมี drop บ้างนะ อาจจะต้อง setting ให้มันต่ำลงกว่านี้ ในตอนที่แบบว่าไปเล่น story หรือไปเล่นอะไร อาจจะต้องปรับ normal เลย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเวลาคนเยอะ รถเยอะ รถ mod เยอะ ยิ่งรถ mod เยอะถ้าแค่ไหนนะครับ ยิ่งกิน ซี พี ยู ยิ่งกินพลังงานของเครื่องค่อนข้างเยอะเลย สำหรับ FiveM นะครับผมไป เฟรมประมาณนี้ครับ คนเยอะๆ ห้า หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม ถ้าอยู่คนเดียวก็ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย แต่ถ้าผมคิดว่าถ้าเอาไปเล่น story หรือไปเล่นอะไรที่คนเยอะๆจริงๆอ่ะ แนะนำให้ setting ลงมานะครับ เพราะว่าสเปคมันอาจจะยังแรงไม่พอสำหรับคนที่มันเมืองเยอะๆนะ เอ้ย เมืองคนเยอะๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราไป Hogwarts Legacy กันดีกว่า เราไปเกม Triple A กันครับ เกมที่กินสเปค Hogwarts Legacy ไปครับ ตัดครับ อ่าทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Hogwarts Legacy กันแล้วนะครับ Hogwarts Legacy โอ้สเปคต่ำหมื่น สเปค แปดพัน บาท เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจ็ดสิบ เฟรมครับทุกคนที่เห็นตอนนี้ นี่ไม่ได้หลอกนะ อันนี้จริงๆครับ อ่ะ เรามาดูตัวเครื่องอีกที เครื่องนี้รัน Hogwarts Legacy เล่นได้ โอ้โห สบาย ผมยังตกใจเลย เล่นได้ครับ อันนี้ตอนนี้เราเดินอยู่ที่ Hogsmeade นะครับ อ่ะ เราไปดู setting กันก่อนเลย แต่ผมบอกเลยนะว่า setting อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ setting ครับ Quality Preset อยู่ที่ Low ครับทุกคน อันนี้เราปรับ Low หมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับขึ้นไป เราดู setting ที่ต่ำที่สุดก่อน แล้วดูที่ว่า setting ต่ำที่สุดเนี่ยจะได้เฟรมเท่าไหร่ พอเวลาเราปรับสูงขึ้นไปเนี่ยเฟรมมันจะต้อง drop เป็นตามระเบียบอยู่แล้วครับ แต่เราดูที่ low ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ Hogwarts Legacy จอ Full เอช ดี เหมือนเดิมครับ เนี่ยเดินใน Hogsmeade นี่ low ภาพก็ไม่ได้แย่นะทุกคน นี่เดี๋ยวผมเข้าร้าน Honeydukes ให้ดูนี่ Honeydukes นี่พอเข้ามาในร้าน Honeydukes เฟรมนี่แปดสิบเลยทุกคน โอ้ยมีเก้าสิบ ร้อยให้เห็นบางทีด้วยแหมหลอกกันให้ดีใจเดี๋ยวก็ตก เกมนี้มันทำมาให้หลอกลวงเราอ่ะเดี๋ยวผมไปกินลูกอมพ่นไฟให้ดู นี่พ่นไฟได้ครับ ทำไมไฟมันน้อยอ่ะ นี่พ่นไฟได้อ่าอันนี้ร้านฮันนี่ดุก ฮันนี่ดุก อ่ะ ตอนที่เราเดินอยู่ใน Hogsmeade เฟรมก็จะประมาณตก drop สุดที่เห็นเมื่อกี้ เวลาโหลดฉากโหลดอะไรก็จะมี ห้าสิบ นิดๆบ้าง หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ที่เห็นเลยนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เป็นบางที แต่ที่เห็นบ่อยที่สุดเลยก็คือ หกสิบ กว่ากับ เจ็ดสิบ ต้นๆ ประมาณนี้ อันนี้เราเดินอยู่ใน Hogsmeade นะครับทุกคน แต่ใน Hogsmeade เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว การ์ดจอครับทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ความร้อน ห้าสิบหก องศา เย็นเจี๊ยบ ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความร้อนครับ สี่สิบหก องศาครับ เย็นเจี๊ยบเลย ผมบอกแล้วชุดน้ำตอนเดียวเอาอยู่นะ เพราะว่า ซี พี ยู เขาไม่ได้เป็นรุ่นใหญ่มาก core และ thread ก็ประมาณ หก core สิบสอง thread ก็ไม่ ไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับ อย่างน้อยใส่ตัวนี้ก็ยังดีกว่าใส่ sink เดิมนะ เพราะยังไงมันเย็นกว่า sink เดิมแน่นอนนะครับ ไป เราไปฮอกวอตส์กัน เดี๋ยวเราจะไปต่อสู้กันในป่าละ แต่ผม test มาแล้วแหละ แอบ test มาบ้างแล้ว ในป่าก็เฟรมก็ไล่ๆกับที่เราเดินอยู่ใน Hogsmeade นี่แหละ เฟรมใกล้ๆกันเลย แต่บอกไว้ก่อน ไป เดี๋ยวเราไปเดินในฮอกวอตส์กันก่อน ฮอกวอตส์เนี่ยจริงๆจะมีหลายฉากนะ ฉากที่มันแบบว่าที่เราโหลด map แล้วแบบนี้เฟรมก็อาจจะได้เยอะ แต่พอเวลาเราเดินออกไปข้างนอก พอมันโหลดฉากข้างนอก โหลด เอ็น พี ซี ข้างนอก เฟรมก็ drop ไปเหลือ ห้าสิบ หกสิบ มีให้เห็นนะ อ่ะ โรงอาหารครับตอนนี้ แปดสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรมครับ เหมือนเดิมครับ คล้ายๆ Hogsmeade เลย หกสิบ หกสิบ ปลายๆ เจ็ดสิบ ต้นๆ แปดสิบ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราไปเดินออกไปข้างนอก เดี๋ยวข้างหน้าจะโหลดฉาก เตรียมตัวเฟรม drop ได้เลยฮะ อีกบานหนึ่งครับ อีกบานหนึ่งก็จะพ้นพบกับการแหลกฮะ ยังไม่ถึงอ่ะเนี่ยโอ้ อ่ะ อันนี้อีกบานหนึ่งฮะ อีกบานหนึ่ง อันนี้หน้าบานสุดท้ายแล้วนี่โหลดแล้วเห็นไหมฮะ สี่สิบละ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็เด้งขึ้นมา อ่า นี่โหลดฉากโหลด เอ็น พี ซี เรียบร้อยฮะ เฟรม drop ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เด้งครับ มาเด้งกลับคืนมาละ อ่ะ เฟรมกลับมา หกสิบ นิดๆแล้วนะครับ หกสิบ ปลายๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน อ่า นี่โหลดฉากข้างในอีก drop อีกฮะ <laughs> ภาคต่อไปเขาจะทำดีกว่านี้ไหมเนี่ย แต่ผมคิดว่าภาคต่อไปก็น่าจะมีนะ เพราะยอดขายเขาถล่มทลายเลยนะ ยอดขาย pre-order รวมถึงผมก็ pre-order ด้วยนะ แล้วก็ Day one ที่คนเล่นกันเต็มไปหมดเลย ยอดขายถล่มทลาย ผมคิดว่าภาคสองเขาต้องทำให้ดีกว่านี้แล้วล่ะ ถ้ายังทำแบบนี้ออกมาอีกนี่ผมคิดว่าคนน่าจะด่ากันเละเลย อ่ะ เฟรมประมาณนี้ ไม่นับโหลดฉากนะ เอาที่เห็นกันบ่อยๆเลย จะประมาณ หกสิบ ปลายถึง เจ็ดสิบ ต้นๆ หรือ เจ็ดสิบ กลางๆ มี แปดสิบ เก้าสิบ บ้างเป็นบางทีแต่น้อยครับ ที่มากสุดเลยก็จะประมาณนี้ แต่เวลาโหลดฉากหรือเวลาอะไรเปิดประตูปุ๊บ เฟรมจะ drop ลงมาอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ กว่าประมาณนี้ แล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เหมือนเดิมนะครับผม ถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสอ่ะ ผมมองว่ามันเล่นได้นะ เพราะภาพมันเนี่ยคุณดูดิภาพมันก็ไม่ได้แย่ ภาพมันไม่ได้ว่าแตกเป็นพิกเซลเหมือนแบบว่าเกม แปด บิตสมัยก่อนนะ มันก็ยังเล่นได้ครับ แบบนี้ก็ยังโอเคอยู่ สำหรับคนที่เขา happy นะ แต่ถ้าถามมันก็จะมีคนบางคนที่ภาพแบบนี้เล่นไม่ได้ก็มี หรือจะเป็นบางคนที่แบบว่าขอให้เล่นได้แบบนี้ก็เล่นได้ก็มีครับ แล้วก็จะมีหลายประเภทนะทุกคน แต่ผมมองว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ เนี่ยภาพก็ไม่ได้แย่ ก็เล่นได้ ไป เดี๋ยวเราไปในป่ากัน อ้าว หายไปไหนละ อ่า นี่ นี่เป็นไง ในป่าก็ แปดสิบ เฟรมครับ setting ที่ low ดูภาพได้เลยฮะ นี่ ดูภาพเลย เป็นไงฮะ ประมาณนี้ อันนี้คือ setting ที่ low นะครับ setting low ภาพก็ไม่แย่นะทุกคน อ่ะดู ไป อย่างที่ผมบอก เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มดู อ่ะ ผมจะปรับขึ้นมาเป็น medium ละกัน อันนี้ medium เดี๋ยวเราจะไปสู้กันแบบ medium medium นี่แหละ อ่ะ พอ medium ครับ เฟรม ตอนนี้เฟรมก็ประมาณเดิม ไม่แทบไม่ต่างกันเลย เออเออเออ แต่อันนี้อ้าวเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขิง แต่จริงๆอ่ะ อันเนี้ยที่สำคัญที่สุดที่ต้องเปิดเลยนะครับ คือ เอฟ เอส อาร์ เอฟ เอส อาร์ สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง เนี่ย ถ้ามีให้เปิดอะเปิดเลยนะ เพราะว่าการ์ดตัวนี้เขาจะไม่ได้รองรับพวก Ray Tracing หรืออะไรพวกนี้นะครับ เอาเอาว่ายน้ำละอ่า เออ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  เล่นได้ทุกคน อันนี้ปรับ normal เล่นก็เล่นได้นะ แต่เวลาเราไปเดินในฮอกวอตส์อะไรพวกนี้ มันอาจจะแบบว่าเฟรมอาจจะนี่บ้าง ปรับ normal ตอนที่สู้ตอนที่อะไรเมื่อกี้ก็เฟรมก็ หกสิบเจ็ดสิบ นะ อันนี้เวลาสู้นะทุกคน normal ก็เล่นได้ครับ ผมว่าปรับ normal ก็เล่นได้เลย แต่จะปรับ low เอาเฟรมเยอะหน่อยก็ก็ได้ครับ แต่ผมมองเมื่อกี้ที่ปรับ low กับปรับ normal มันแทบไม่ต่างกันเลยนะ Hogwarts Legacy ครับ เล่นได้สบายๆเลย แต่ผมคิดว่า setting ที่เหมาะกับเขาเนี่ย low หรือ medium มาได้ครับ แต่ high หรือไป ultra เนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะไหว เพราะว่าผมปรับไปแล้วอะครับ เฟรมมันได้ประมาณ สามสิบ กว่าเฟรมเอง ผมมองว่ามันจะเล่นไม่ค่อยได้ แต่ถ้าแบบเนี้ยเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผม สบายเลย ไป เรายังเหลืออีกหนึ่งเกมเนาะ เรายังเหลือ Call of Duty อีกหนึ่งเกม นี่ผมจะทำให้มันเล่นลื่นกว่าเดิมให้ฮะ ทำให้แบบว่าทุกคนไม่ต้อง ไม่ต้องจะได้แบบว่าไม่คิดมาก เล่นไปเลยแบบว่าเล่นไม่ต้องไปดูตัวเลขอะไรอะครับ เดี๋ยวผมทำให้ แล้วเดี๋ยวลองดู ดูที่ว่าคุณผู้ชมจะแยกออกไหม ว่าเฟรมเท่าไหร่ นี่ครับ ปิดไปเลยฮะ อ่า นี่ฮะ เป็นไง แยกได้ไหมฮะ ว่าเฟรมเท่าไหร่ ปิดไปฮะ ตัวเลข จริงๆเราเล่นเกมเราไม่จำเป็นต้องไปมองตัวเลขก็ได้นะ ถ้าใครมีความสุขในการมองตัวเลขก็ ก็มองได้ครับ แล้วแต่คนนะ เดินหล่อๆเลยนี่ นี่ภาพโลนะครับ อันนี้คือภาพโล นี่คือภาพโล ปิด เอ็ม เอส ไอ Afterburner ไปแล้ว เป็นไงฮะ เล่นได้ครับ เล่นได้ <laughs> ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เล่นได้เลยนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปอีกเกมนึงดีกว่า ตัดครับ อ่า ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Modern Warfare สอง แล้วนะครับ เอาใครตียิงกูวะ ยิงกู มึงใครเนี่ย อ่ะ มา Call of Duty Modern Warfare สอง ครับผม มาเรามาดู Setting กันก่อนเลยนะครับ กราฟิกครับ ผมปรับอยู่ที่สมดุลนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็น balance เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ใช่ มันจะ setting มันจะอยู่ประมาณต่ำผสมสูง แล้วก็ผสมปานกลางประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมปรับอันนี้ก่อน อ่า โอเค ไป เราไปลองเล่นดูก่อน ผมคิดว่าปรับ Extreme น่าจะไม่ไหวครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราปรับ Extreme เนี่ย แรมมันจะกินไปประมาณ ห้าพัน กว่า ถ้าตีเป็นจิกก็ประมาณ ตีไปประมาณ ห้า จิก ซึ่งแรมตัวนี้มันไม่พอ มันมีอยู่ประมาณ สี่ จิก เราก็ปรับแบบนี้แหละ ให้มันไม่กินแรมการ์ดเยอะนะครับ มาดูกันว่าจะเล่นได้เฟรมเท่าไหร่ โดดลงมาครับ เจ็ดสิบเก้า เฟรมครับ โอ้ย ทำเป็นเล่นไป Call of Duty ก็ยังไหวนะ อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวลงไปใหม่ เอ้า ไปลงข้างล่างค่าย เฮ้ย เราขอเปลี่ยนไอ้นี่หน่อยดิ โหลดเอา อ่า เปลี่ยนโหลดเอาก่อน อ๋อ เล่นได้ทุกคนเฟรมก็ประมาณ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ เฟรมมันจะประมาณนี้ เจ็ดสิบ กว่าเฟรม หกสิบเก้า แต่ก็ไม่ได้แหลกไม่ได้อะไรนะ เล่นได้อยู่ครับ เล่นได้ทุกคน เฟรมมันก็มันจะอยู่ราวๆประมาณนี้แหละ มันก็อยู่ที่ map ด้วยนะ อ่า โอเค Call of Duty Setting อยู่ประมาณ balance นะทุกคน เฟรมมันจะอยู่ประมาณ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ ประมาณนี้ อย่างที่เห็นเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวเครื่องกันอีกที เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันละ เครื่องสวยนะครับ เคสไอกระจกตรงนี้มันจะเป็นกระจกนะ เป็นกระจก tempered glass อยู่ตรงนี้นะครับผม ข้างหน้าพัดลม สาม ตัว ข้างหลังอันนี้จะเป็นพัดลมของชุดน้ำนะครับ เบ็ดเสร็จก็รวมกันก็อยู่ประมาณ สี่ ตัว ไฟจะวิ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าผมปรับให้มัน setting แบบเดียวกันเลย อ่ะ นี่เดี๋ยวมาดูตรงปรับไฟบ้าง เดี๋ยวผมเข้าให้ดู รอมันออกจากเกมแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่ผมโหลดมาให้แล้วนะครับ อันนี้เป็น อาร์ จี บี Fusion นะครับ ผม double click เข้าไปเลย แล้วก็สามารถปรับเซตไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมเสียบสายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ให้มัน sync กัน อ่ะ พอมาตรงนี้ อ่ะ อันนี้นะครับ อันบนตัวนี้ อันนี้ด้านบนนี้จะเป็นพัดลมทั้งหมดเลยนะครับ นี่คลิกเข้าไปเนี่ยเราปรับได้ อันนี้ผมปรับไว้ที่ wave นะ wave มันก็จะเป็นไฟแบบนี้แหละ มันปรับได้หลายแบบครับ นี่แบบนี้ก็ปรับได้ หลายโหมดเลยนี่ลองส่องมาดู อันนี้คือโหมดของไฟนะ โหมดของพัดลม นี่มีหลายโหมดเลย โหมดนี้ก็มี นี่โหมดแบบนี้ ปรับความเร็วปรับอะไรก็ทำได้ครับ แบบนี้ อ่ะ ผมจะให้มันเป็น wave เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค ฝากไว้แล้วกันสำหรับตัวนี้ เครื่องกับจออยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าจะเอาเครื่องอย่างเดียว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สวัสดีครับ